สวัสดีแฟนๆทีเด็ดฮอตสกอร์ทีเด็ดแม่นยำ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หากไม่อยากพลาดการวิเคราะห์วิจารณ์ทักแชทกันมาได้เลยครับค่ำคืนนี้ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษยังมีให้ลุ้นต่อเนื่อง โดยคู่เอกทอฟฟี่สีน้ำเงินเอฟเวอร์ตันจะเปิดบ้านต้อนรับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เจ้าถิ่นของกุนซือคาร์โล อันเชลอตติกำลังเล่นได้อย่างมั่นใจคว้าชัยในลีกมา สี่ นัดรวด จนขึ้นมารั้งรองจ่าฝูงของตาราง เกมล่าสุดบุกไปเฉือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด หนึ่งประตูต่อศูนย์ แต่ค่ำคืนนี้จะไม่มีริชาร์ลิซอนที่มีการบาดเจ็บ คาดว่าจะส่งแบร์นาร์ดลงมายืนแนวรุกร่วมกับกิลฟี่ซิกุสันและโดมินิกคันเวิร์ตเลวิน ส่วนผู้มาเยือนของกุนซือเป๊ป กัวร์ดิโอลากำลังเล่นได้อย่างมั่นใจเช่นเดียวกัน เกมล่าสุดเปิดบ้านทุบนิวคาสเซิล สองประตูต่อศูนย์ คว้าแชมป์ลีก สอง นัดรวดแบบคลีนชีท ค่ำคืนนี้แนวรุกพร้อมลงสนามกันครบครัน อยู่ที่ว่าจะเลือกใช้ใคร ไม่ว่าจะเป็นกุนอเกโร ราฮิมสเตอร์ลิง ริยัสมาเลส ฟิลโฟเดน และเฟอร์รานตอเรส แต่ที่ขาดไม่ได้คือเควินเดอบรอยค่ำคืนนี้สู้กันสนุกอย่างแน่นอน แม้ว่าเอฟเวอร์ตันจะฟอร์มกำลังดีวันดีคืน แต่เรือใบสีฟ้าของเป๊ป กัวร์ดิโอลาเล่นได้อย่างมั่นใจ และมีอาวุธเด็ดขาดมากกว่า บวกกับสถิติเจอกัน ห้า นัดหลังสุด แมนเชสเตอร์ซิตี้เอาชนะรวด ผมว่าค่ำคืนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้มีดีพอที่จะบุกไปเอาชนะเอฟเวอร์ตันได้อย่างแน่นอน ผมมั่นใจ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นอยู่ที่คุณ เพราะถ้าผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ป่านนี้ผมรวยไปนานแล้ว
Okay. Yeah.